สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวสคริปต์ไก่ตัน Blox Fruits นะครับที่เนี่ยผมไม่ได้ทำกันมานานมากแล้วเนาะวันนี้ก็ถึงคิวของไก่ตัน Blox Fruits แล้วนะคุณผู้ชมครับโอเคแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วนะฮะก็ไปดูกันได้เลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับสคริปต์ของเรานะครับก็รองรับทั้งตัวรันบนคอมแล้วก็ตัวรันบนมือถือนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำในการฟาร์มเปิดไก่ตันเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าเปิดในแอปจำลองนะที่เรียกว่า Emulator นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้หลายจอเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากดูวิธีการแบบดาวน์โหลดตัวรันบนมือถือนะครับหรือว่าตรงแอปจำลองเนี่ยนะครับไปดูใต้คลิปผมได้เลยนะผมก็จะมี คลิปสอนดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม สคริปต์ของเราทำอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถที่จะทำเผ่า V4 Tier 10 ได้ทุกเผ่าเลยนะครับรวมถึงเผ่าไซบอร์กหรือว่ากูนะฮะก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับถ้าคุณไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมจะมีรีวิวให้ดูตอนที่แบบว่าหลังจากที่ผมพูดตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นแบบว่า time stamp นะคุณผู้ชมสามารถที่จะดู time stamp ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี showcase ให้ดูด้วยนะครับว่ามันทำ V4 ได้จริงๆนะคุณผู้ชมครับขอแค่เปิด3จอแล้วก็เผ่าแค่ต่างกันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำ V4 ได้แล้วนะคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนครับว่าสคริปต์ไก่ตันของเรานะฮะมันก็ต้องฟาร์มเลเวลให้ตันอยู่แล้วนะแล้วก็ทำ6หมัดแน่นอนนะฮะก็คือหมัด God Human นะครับทำให้ครบเลยนะครับรวมถึงดาบต่างๆที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นดาบ CDK นะครับหรือว่าจะเป็นดาบTwo Triple Katana นะครับหรือว่าจะเป็น Halo Size นะครับหรือว่าจะเป็นปืนโซกีต้านะครับก็จะมีทำเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีปืนอีกหลายๆอย่างอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบ Shark Angel เนี่ยก็คือมีหมดเลยนะเรื่องสมอหรืออะไรก็ตามนะครับ คือมันสามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะทำอาวุธอะไรได้บ้างนะครับผมนะคุณผู้ชมครับถ้าใครทำไก่ตันเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันทำยังไงได้บ้างนะรวมถึงเผ่านะครับก็คือจะมีเผ่ามิง Human Fishman Skypiea กูไซบอร์กเนี่ยก็คือมีทำครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับใน config นี้นะครับเราก็สามารถที่จะคัดลอกแล้วก็เอาไปรันได้เลยนะครับไม่ต้องปรับอะไรนะก็คือมันสามารถที่จะ ทำตามของที่เรามีได้เลยนะครับที่เราแบบกำหนดไว้นะครับรวมถึงผลปีศาจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลคิซึเนะ Leopard Dragon Spirit อะไรก็ตามนะครับคือเราสามารถที่จะกำหนดได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือมันสามารถที่จะหา Pool River ให้ด้วยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำกระจกแล้วก็ทำอะไรเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นMirror Factor หรือว่าจะเป็น Alucard หรือว่าจะเป็น Dark Fragment นะครับก็คือทำอะไรให้ครบหมดเลยนะครับ ต่อมาผมก็จะเปิดป้ายให้คนดูเลยนะครับว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่249 บาทต่อเดือนนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเราสามารถเปิดกี่จอก็ได้นะครับใน1เครื่องนั้นนะครับถ้าเราต้องการเปิดอีกเครื่องนึงนะครับเป็น2เครื่องเนี่ยนะครับเราก็ต้องซื้อ2คีย์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าจะมีกิจกรรมนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะครับในอนาคตว่าแบบถ้าเราซื้อครบ10คีย์จะมีส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีในอนาคตแน่นอนนะครับซึ่งราคาจะแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับราคาแพงกว่าประมาณสักประมาณ50 บาทนะครับแต่ว่าผมแน่นอนว่าผมจะพยายามทำฟังก์ชันให้มันโดดเด่นที่สุดนะครับแล้วก็เราก็จะมีเว็บไซต์แถมมาให้ด้วยนะก็คือเป็นเว็บไซต์ที่แบบสามารถดูสถานะไก่ตันได้ด้วยนะครับว่าเรามีของอะไรบ้างนะขอให้เรานะครับแค่ใส่คีย์เข้าไปแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคุณผู้ชมครับก็คือมันจะมีสถานะบอกเลยนะครับว่ามันทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยมีผลปีศาจอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีผลอะไรอยู่นะครับเนี่ย max ก็คือแบบว่ามันทำ skill ไปครบหมดแล้วนะครับก็คือฟาร์ม mastery ให้ครบแล้วนะฮะแล้วก็เผ่านะครับก็จะบอกเลยว่ามี V4 tier 10นะแล้วก็เลเวลเท่าไหร่นะครับ fragment เท่าไหร่มีหมัดอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะบอกแค่นี้นะครับ God Human เราก็จะมีดาบคู่นะฮะเนี่ยก็จะมี Curse Dual Katana นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับก็คือมันจะมีติ๊กบอกครบหมดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดไว้นานแค่ไหนนะครับถ้าเปิดไว้ 2-3 วันก็ได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับว่าเรื่องลงดันนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับก็คือมันทำอะไรให้ครบหมดเลยนะครับมันจะฟาร์มให้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงว่า มันจะไปทำอย่างอื่นนะครับก็คือแน่นอนว่าเรามี fragment เยอะอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องฟาร์มบ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ นั่งทำของต่างๆมากมายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบ ทำไก่ตันก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแน่นอนว่าถ้าใครซื้อมาแบบแค่เปิดแบบว่าจอเดียวแล้วก็เล่นแค่รหัสตัวเองนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าไก่ตันของเราเนี่ยครับมันอาจจะแบบใช้ของมั่วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันคือไก่ตันนั่นเองนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ซื้อของอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะแบบมีใช้ fragment ใช้เงินใช้อะไรเนี่ยมีเยอะแน่นอนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเราใช้รหัสหลักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็แนะนำเลยว่าให้เอาออกไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบต้องการเอาของ full จริงๆนะครับก็คือสามารถที่จะ run ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำของที่เหลือไว้ให้นั่นเองนะครับผมครับต่อมาผมก็จะมาพูดถึง plan ในอนาคตนะครับที่เราจะอัปเดตเข้ามาแล้วหลังจากที่เรามี V4 Tier 10 มาแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับถามว่าเราจะทำหมัดที่ 7 ไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเราทำแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็มี spoil ออกมาให้เห็นแล้วนะครับก็คือ config ตรงส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ Circle Material เนี่ยนะครับก็คือจะมีเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเราปรับเป็น True เนี่ยให้มันเปิดใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายังใช้งานไม่ได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าอนาคตนะครับเราก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชัน CapCut นะครับหรือก็คือตัดรูปภาพไก่ตันนั่นเองนะครับก็คือสามารถที่จะตัดรูปบนเว็บไซต์ได้เลยนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่มเข้ามาในตัวนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ไก่ตันอย่างเดียวนะก็คือแบบมันทำ7หมัดให้ด้วยอ่ะนะครับผมตอนนี้ก็มีใช้ Anchor แล้วก็มี V4 Tier 10 แล้วเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามว่าเราทำ7หมัดตอนไหนแล้วก็ทำตัดรูปภาพไก่ตันตอนไหนนะครับผมนะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมวิธีการทำ V4 ของผมนะครับแล้วก็ showcase ทุกคนดูเดี๋ยวนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อไก่ตันมาแล้วนะครับผมแนะนำนะครับว่าเปิดให้เป็นจอแบบว่ายังไงก็ได้นะครับแบบ3หรือ6หรือ9หรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราทำไก่ตันนะครับเวลาแบบไปเปิดประตูเนี่ยทำ V4 เนี่ยคุณผู้ชมครับคือเผ่าเนี่ยต้องห้ามซ้ำกันนะคุณผู้ชมครับคืออันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับผมแค่แบบบอกไว้เฉยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้กันนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเปิดไว้นะครับสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยนะครับถ้ามันมีดาบ CDK มีหมัด God Human ครบแล้วนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะมาเริ่มทำ V4 กันนั่นเองนะครับผมขอแค่เผ่าแตกต่างกันนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ ดึงคันโยกอะไรให้เรียบร้อยนะครับซึ่งมันก็มี config แบบว่าทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้ามันว่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเซิร์ฟ Full Moon แล้วก็มานั่งทำ Pool River เองนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงกันเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ต่อมานะครับที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าเราไม่ต้องการทำดาบไหนเนี่ยคุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะทำเป็น false ได้เลยนะ false ที่แปลว่าปิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการให้ฟังนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมคัดลอก config ตัวนี้มาเลยด้วยกันเนาะจะได้แบบดูใน Visual Code นะครับก็จะเป็นแอปก็คือเขียนโค้ดนั่นแหละนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะได้สบายตาหนึ่งนะครับ ส่วนของไอซันกุยมาสเตอร์เรียลเนี่ยที่เป็นหมัดที่ 7 ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเปิด false มายังไงมันก็ไม่ทำนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาในเร็วนี้นะครับผมก็อันนี้เป็น spoil บอกไว้เลยนะครับว่าเรากำลังทำ V7 นะครับเอ้ยไม่ใช่ V7 ดิหมัดที่ 7 นั่นเองนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ ถ้าเราไม่ต้องการทำแบบว่าดาบชานเคิลใช่ไหมมันก็เสียเวลาเราก็ทำเป็น false แบบนี้ได้เลยนะครับคือเราแก้อะไรก็ได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการทำ true triple katana เนี่ยก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ว่าเป็น false แต่ถ้าเราต้องการให้มันทำเนี่ยก็ปรับเป็น true นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับว่า true เนี่ยนะครับก็คือเปิดนะครับ ส่วน false เนี่ยก็คือปิดนะครับผมนะคุณผู้ชมครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับถ้าเราไม่ต้องการทำโซกิต้าไม่มันเสียเวลาก็ปรับเป็น false ไปเลยนะครับผมนะคุณผู้ชม ส่วนเผ่านะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเราไม่ต้องการทำเผ่ามิงก็ปรับเป็น false เลยนะครับถ้าไม่ต้องการทำเผ่าไซบอร์กกับกูแล้วก็อะไรเงี้ยก็ false ไปได้เลยนะครับเพราะว่า เผ่าที่แบบนี้นะครับเผ่ากูกับเผ่าไซบอร์กเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันก็ทำยากนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่ทำง่ายอยู่แต่ว่ามันก็จะทำยากตอนแรกๆถูกปะแต่ว่ามันจะทำเผ่าพวกนี้อีกทีเนี่ยก็คือตอนที่มีหมัด God Human แล้วเว้ยแต่ว่าพวกนี้มันจะทำได้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับที่มันทำตอนทีหลังอ่ะเพราะว่าตอนทำต้นๆนะครับเงินม่วงเนี่ยมันจะมีไม่ค่อยเยอะเนาะซึ่งมันจะทำยากนะครับแล้วก็ยิ่ง hop ไปหาผลลงดันอีกนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลามากเลยนะคุณผู้ชมผมก็เลยทำไว้ตอนที่แบบมีหมัด God เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเราพร้อมเนี่ยที่จะไปดูแบบว่าโชว์วิธีการทำ V4 แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถามว่าซื้อยังไงครับพี่เดี๋ยวจะมีช่วงอีกช่วงหนึ่งนะที่ผมจะเริ่มทำการสอนซื้อแล้วก็สอนใช้งานแล้วก็สอนแบบเอาคีย์ไป login บนเว็บไซต์นะครับผมนะคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้เลยนะครับผมไป โอเคนะครับนี่คือ รีวิวนะครับ V4 ที่ผมทำนะครับว่ามันทำได้จริงๆนะฮะก็คือแบบเปิด3จอนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็คือประมาณนี้เลยนะฮะก็สามารถที่จะเปิด3จอได้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยนะครับขี้เกียจเปิด3จอนะก็เลยแบบว่าให้เพื่อนเปิดให้นะนี่นะครับก็กำลังเริ่มทำให้นั่นเองนะฮะผมพอมาเริ่มทำ V4 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะทำการรีตัวแล้วก็มาเกาะนี้นะครับแล้วก็เริ่มทำการฟาร์มนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเอาไปเรื่อยๆตาม quest ของเผ่านั่นเองนะครับซึ่งถ้าแบบว่าถ้ามันรีตัววะไปตรงเกาะตรงซอมบี้นะครับก็คือมันก็จะทำส่วนของ quest ของเผ่านั่นเองนะครับซึ่งมันทำให้ auto หมดเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดอะไรเองเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับถัดมาเลยนะผมก็จะมาทำการเริ่มสอนซื้อสินค้ากันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยดูส่วนของ V4 ไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการสอนวิธีการซื้อ ส่วนของตัว Nexus กันเลยดีกว่านะครับซึ่งระบบ Redeem Key นะครับจะไม่เหมือนกับ Xenon Hub V1 นะก็อย่าเพิ่งงงกันนะครับผมเพราะว่าNexus เนี่ยนะครับมันเป็นโปรเจกต์แยกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการ Redeem Key เนี่ยจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าใครที่แบบว่าเข้ามาซื้อ Nexus เท่านั้นเนี่ยนะครับก็คือดูคลิปนี้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าใครต้องการซื้อสคริปต์แบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามนะที่มีในสินค้า ในส่วนของ Xenon Hub V1 นะครับก็คือสามารถที่จะดูคลิปสอนใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครซื้อ Nexus นะครับ Client ตัวเนี้ยซึ่งผมก็จะสอนอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งลิงก์นะครับเข้าเว็บไซต์นะฮะก็คือจะมีอยู่ 2 เว็บไซต์ เราสามารถที่จะใช้เว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เหมาะกับมือถือทั้งคู่นั่นแหละนะครับ เอาที่ชอบเอาชอบแล้วกันเนาะนะครับอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เข้าเว็บไซต์มาแล้วกดล็อกอินนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Discord นะครับ Discord เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเวลาคุณมีปัญหาอะไรก็ตาม หรือว่าติดตามข่าวสารอะไรเนี่ยนะครับ ผมต้องให้ลูกค้าเนี่ยต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ Xenon Hub ก่อนด้วยนะครับผมนะ พอเราล็อกอินมาแล้วนะ ไปที่ส่วนของ Store นะครับ แล้วก็ไปส่วนของ Nexus Client นะครับ ก็คือจะมีราคาบอกอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 900เอ้ย9,999 เนาะ ซึ่งผมยังไม่ได้ปรับราคาทั้ง 3 สินค้านี้เลยนะครับ แต่ว่าเว็บเนี้ยผมแก้ละ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะครับว่าราคาเนี่ยมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่กันแน่นะฮะ ซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79 บาทนะครับ ซึ่งคุณซื้อมาปุ๊บคุณสามารถที่จะใช้ได้ 3 วันนะครับ ถามว่าทำไมราคามันแพงจัง 3 วัน ก็คืออย่างบอกอย่างนี้นะครับว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ ถ้าซื้อเนี่ยก็ลองซื้อ 3 วันดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าคุณคิดว่าสินค้าของผมเนี่ยมันดีนะครับ ก็คือสามารถที่จะซื้อ 3 วันลองใช้ดูก่อนได้ แล้วถ้ามันดีจริงๆเนี่ยนะครับ ซื้อ 30 วันไปเลย เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าแน่นอนนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ซื้อแล้วยังไงต่อครับ คือถ้าเรา redeem คีย์ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเรา redeem คีย์เรียบร้อยนะ ซื้อคีย์มาปุ๊บ แล้ว redeem ปุ๊บเนี่ยนะครับ ซึ่งเวลามันจะทำการเริ่มเดินทันทีเลยนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ 3 วันให้คุณผู้ชมเนี่ยดูก่อนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ก็อาจจะสินค้าให้เรียบร้อยนะครับผมนะคุณผู้ชม กดติ๊กถูกไปครับ แล้วจากนั้นกด purchase ไปนั่นเองนะครับผม มันก็จะทำการยืนยัน captcha เนาะนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็เลือกไปได้เลยนะครับผมคุณผู้ชม นี่นะครับ มันก็จะเขียนว่า captcha verify แล้วนะครับ สามารถที่จะกด purchase ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับผม ซึ่งถามว่าเติมเงินยังไงครับพี่เว็บไซต์ตัวนี้ ให้เรากดด้านบนนะครับ แล้วเรากดไปที่ส่วนของ top up balance นะคุณผู้ชม มันก็จะมี True Money Voucher นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ซองอั่งเปานั่นเองนะครับ ถ้าใครดูภาพไม่ออกเนี่ย คลิกไปตรงนี้ฮะ คลิกที่รูปครับผม มันก็จะเป็นคลิปสอนซื้อนั่นเองนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นส่วนของแบบ Xenon Hub ต่างๆนะคุณผู้ชม กดตรงนี้ฮะ คลิกขวากด Open Image in New Tab ครับผม มันก็จะขึ้นภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ กดซองของขวัญแล้วสร้างเงินมาที่ตามราคาที่คุณต้องการซื้อนะครับ แล้วก็กรอกจำนวนคนรับซองเนี่ย1แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ เอามาใส่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะเติมเงินได้เลยนะครับ หลังจากที่เราซื้อคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่บนขวานะ แล้วก็ไปที่คำว่า Purchase History นะครับผม จากนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันซื้อล่าสุด 43 วิที่แล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นกด Copy License นะครับ เราก็จะได้คีย์มานั่นเองนะคุณผู้ชม จากนั้นครับให้คุณผู้ชมครับเข้า Discord นะครับก่อนนะครับ ซึ่งลิงก์เข้า Discord นะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ อยู่ใต้คลิปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูแล้วกันเนาะในคลิปนะฮะ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ตัวนี้มาแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด Discord นะครับ มันก็จะเด้งเข้านั่นเองนะครับ กรณีที่ลูกค้านะครับเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นบอทนะครับเข้าเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมต้องมีการยืนยันด้วยผ่านมือถือก่อน พอเรายืนยันโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดติ๊กถูกแล้วก็จะเห็นห้องทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นระบบดักอะไรของผมนะครับอันนี้เป็นระบบของ Discord นะซึ่งการันตีได้เลยว่าปลอดภัยนะผมไม่ได้ดักเบอร์ลูกค้าหรืออะไรนะติ๊กถูกแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นทุกห้องเลยนะครับผมนะคุณผู้ชม จากนั้นครับให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ส่วนของ Nexus Panel ครับผมเราเริ่มทำการ redeem key กันแล้วนะคุณผู้ชม กด redeem key ไป จากนั้นใส่คีย์ลงไปได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมแล้วกด submit ฮะ มันก็จะขึ้น key redeem successfully นะครับ ซึ่ง key นะอยากให้ทุกคนเนี่ยย้ำนิดนึงนะ ว่าอย่าเว้นนะครับ ห้ามแบบ space bar เลยนะ ก็คือเป็นคีย์แบบนี้คัดลอกมาให้ถูกต้องนะครับผมคุณผู้ชม ห้ามพิมพ์เกินอะไรมาด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับทำการ get script นะครับผมเราก็จะได้สคริปต์ออกมานะ จากนั้นนะครับให้เราสคริปต์ตัวนี้ไปรันนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปรันนะครับ เราต้องมี config ไก่ตันก่อนใช่ไหมฮะคุณผู้ชม ให้เรากด search ครับผม จากนั้นพิมพ์คำว่า notepad ไปนั่นเองนะครับผม พอ notepad ขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะสอนต่อก็คือว่าให้คุณคัดลอกสคริปต์ตัวนี้นะครับ เอามาวางนะครับแบบนี้ จากนั้นให้คุณผู้ชมครับเอาเมาส์คลิกไปด้านบนตรงนี้ฮะตรงส่วนของตัว S กด enter ครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับไปที่ส่วนของ Nexus Config ครับผม เราก็ลาก config มาได้เลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องปรับ config ไก่ตันอะไรหรอก เพราะว่าผมทำอะไรเรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเซตอะไรเพิ่มนะครับผม ยกเว้นเรื่องเผ่านะ เดี๋ยวผมจะสอนอธิบายว่า ปรับเผ่ายังไงยังไงได้บ้างนะคุณผู้ชมครับ ก็คัดลอกมาใช่ไหมฮะ จากนั้นไปที่ Notepad นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับผมบรรทัดแรก แล้วกด Ctrl V ครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะฮะ ซึ่งคัดลอกนะครับ มันไม่ควรติด ไอ้คำอีกอย่างหนึ่งมานะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งสำหรับคนมือถือนะครับ ก็คือแบบเวลาคัดลอกมาเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะให้คุณผู้ชมทำการลบนะครับรวมถึงด้านล่างนะ มันจะอยู่ตรงเนี้ยให้เราลบไปได้เลยนะครับผม หรือว่าอยู่ด้านล่างนี่แหละ กดลบไปได้เลยนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะ คัดลอกให้ถูกต้องนะ เพราะว่าคนบนมือถือเนี่ยคัดลอกมามันจะได้แบบเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ แต่ถ้าคุณคัดลอกบนคอมเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะถูกต้องแน่นอนนะ มันจะไม่มีทางพลาดนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมฮะ โอเค พอเราได้ config เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าเกมไปรันสคริปต์ Blox Fruits กันได้เลยนะครับ ที่สำคัญอันนี้คือย้ำที่สุดเลยนะครับ คือสคริปต์เนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์บ่อยนะครับ ก็คือเป็นการแบบหาผลปีศาจหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ไปหาเซิร์ฟ full moon หรือว่าไปหาเกาะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คือมันจะแบบว่า hop เซิร์ฟเวอร์บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาสคริปต์เนี่ยนะครับใส่เข้าไปในส่วนของ Auto Execute นะครับ เพื่อที่จะให้มันรันสคริปต์อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชม อ่ะเราก็คัดลอกมานะครับผม แล้วก็ทำการ Auto Execute ได้เลยนะโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิด Mumu ขึ้นมานะครับ หรือว่า LD Player ก็ได้นะครับ ขออะไรก็ได้ที่เป็นแอปจำลองนะ เพราะว่าแอปจำลองเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดหลายจอได้นะครับ ถ้าเทียบกับตัวรันบนคอมเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะเปิดหลายจอได้นะคุณผู้ชมฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะสอนส่วนของ Emulator แล้วกันเนาะนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราใช้ Mumu นะครับ ก็คือ จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับโหลดแอปนึงมาฮะ ก็คือ File Manager บวกขึ้นมานะ ซึ่งเราต้องล็อกอินผ่านส่วนของ Play Store นะครับ แล้วก็ไปทำการติดตั้งมาได้เลยนะครับ เขียนว่า File Manager ไปนะครับผม แล้วก็โหลดตัวไอคอนที่เป็นรูปบวกนะครับ ตัว นี้นั่นเองนะ แล้วก็เป็นรูปตัว F นะครับ ซึ่งมันจะใช้งานได้ง่ายนะครับ เพราะว่า Movie Player กับ LD Player เนี่ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการจัดการไฟล์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมผู้ชมฮะ คือผมก็แนะนำว่าให้โหลดแอปนี้มา มันจะได้แบบเข้าใจกันง่าย ๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมต้องมีนะฮะ โอเคปะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเข้า Roblox ไปก่อนเลยนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวรันนะครับ ก็คือซึ่งลิงก์การเข้า Discord คิริโตะนะครับ ก็คืออยู่ที่ส่วนของ Status นะฮะ อันนี้เป็นดิสดาวน์โหลดตัวรันต่างๆนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่สอนลึกแล้วกันเนาะตรงนี้ เพราะว่าผมมีคลิปสอนให้เรียบร้อยหมดแล้วกดฟักซัดแล้วก็เข้าคลิกลิงก์นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม วิธีการ get key สอนดาวน์โหลด สอนลบ workspace สอนหยุดไม่ให้รันสคริปต์อัตโนมัติเนี่ย ซึ่งผมทำแบบว่าสอนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับผม โอเคปะ กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ไม่มีไวรัสนะครับ สามารถที่จะเอาไฟล์ไปเช็คได้เลยนะคุณผู้ชม โอเคครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับทำการเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการคัดลอก config ตัวนี้มานะครับผม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับไปที่คำว่า load into editor นะครับ จากนั้นกด add to auto execute เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือพอเรากดปุ๊บใช่ไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนเซิร์ฟครั้งถัดไปคุณผู้ชมครับ ก็คือมันจะทำการรันสคริปต์ใหม่นั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยเรากดรันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอบถัดไปเดี๋ยวมันก็จะรันสคริปต์ให้อัตโนมัติกันนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ โอเคปะนี่นะครับผม ก็ผมใช้รหัสอะไรวะเนี่ย คิดว่านะ น่าจะไปทำ Shark Anchor นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ให้ผมเดานะครับ ถ้าแบบดูจาก รายการทำแล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการ เอาสคริปต์ไปรันนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่คนเนี่ยนะครับรันสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็มันเริ่มฟาร์มอยู่ใช่ไหมถ้าเราต้องการติดตามสถานะเนี่ยว่าเราฟาร์มทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เวลเท่าไหร่บ้างมีของอะไรบ้างเนี่ย ให้คุณผู้ชมนะครับทำการไปที่ส่วนของห้อง Nexus Panel นะคุณผู้ชมครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับไปที่คำว่าget script นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะ มันก็จะได้ตรงสคริปต์ที่ออกมาให้คุณผู้ชมฮะ ให้เราคัดลอกตั้งแต่ตัว D นะครับจะถึงตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัวฟันหนูตรงนี้นะครับ ไม่ต้องคัดลอกมันมานะครับผม แค่ดับเบิลคลิกอย่างนี้ ก็จะได้คัดลอกแบบนี้มานะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาแล้วกด Copy ได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราลิงก์นะครับ เอ้ยไม่ใช่เอาคีย์เนี่ยนะครับ เอามาใส่ในส่วนของหน้า Nexus Panel นะครับ ซึ่งลิงก์หน้า Nexus Panel เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็เอาลิงก์เอ้ยเอาคีย์มาใส่นะครับ จากนั้นก็เข้ามาส่วนของหน้านี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะบอกรายละเอียดเลยนะครับว่าทำอะไรอยู่นะครับ เห็นไหมว่ามันกำลังทำ Shark Anchor จริงด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ก็กำลังทำ quest อยู่นั่นเอง แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งชื่อคอมได้ด้วยนะครับสมมติว่าถ้ามี 2 เครื่องใช่ไหมเราสามารถที่จะตั้งอีกเครื่องนึงได้นะ แบบตั้งแบบเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นชื่อแบบ X to Swift PC อะไรเงี้ย สามารถที่จะตั้งได้เลยนะ แล้วมันคืออยู่โลก 3 นะครับ ก็คือโลกซูนั่นเองนะครับ แล้วก็ชื่อในเกม แล้วก็เรามีผลมืดนะครับ ก็คือแบบทำเต็มหมดแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้น่าจะตี Terror Shark อยู่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มีหมัดก่อนที่ไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำดาบคู่ CDK แล้วก็ Two Triple Katana เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า ถามว่ามันทำหาแบบว่าผ้าคลุมแล้วก็ Dark Fragment ให้ไหมต้องบอกเลยว่ามันก็มีโอกาส drop นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราได้เนี่ยก็คือดีนะครับ แล้วก็มันจะมีบอกผลใน กล่องเราด้วยนะครับ เราสามารถจะเช็คดูได้เลยนะ นี่นะครับ มันก็จะบอกผลที่มันดีๆนะ แต่ถ้าผลไหนกากๆมันก็ไม่ได้บอกนะครับ มันจะบอกแค่ผลแบบสปิริตอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าผล อันนี้มันก็ดีถูกว่ามัน rare ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ วิธีการใช้งานรันสคริปต์แล้วก็วิธีการแบบว่าเอาก็คีย์มาล็อกอินปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการขึ้นมา 10 อันเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญผมลืมบอกอันนี้ฮะอันนี้ก็คือเผ่านะครับ ก็คือเราสามารถดูเผ่าได้ด้วยนะครับ ว่ามันทำเผ่าเอ้ยว่าเราเป็นเผ่าอะไรนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ก็เราเป็นเผ่า Fishman V4 แล้วก็ tier 2นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยววันทำให้ครบ tier 10 เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะคุณผู้ชมโอเคก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคุณผู้ชมครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานนะครับ หรือว่าต้องการสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับไก่ตัน Nexus นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ เราสามารถที่จะมาที่ส่วนของห้อง Nexus ไก่ตันได้เลยนะครับเราสามารถที่จะโพสต์สอบถามได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ก็ถ้ามีแอดมินตอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะแท็กมาแล้วก็กด ใช้สถานะห้องนี้ก็คือแบบแก้เป็นแบบนี้นะสมมติว่าคุณโพสต์ถามใช่ไหมผมจะตัวอย่างให้ดูนะอ่ะสอบถามว่าแบบมันจะฟาร์มอะไรตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป แล้วก็ใส่ภาพใส่อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าแอดมินมาตอบปุ๊บเนี่ยก็จะมาตอบตรงนี้ใช่ปะแล้วก็จะมี แท็กแบบนี้ก็คือตอบเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้สำหรับวิธีการแบบสอบถามนะครับ เพราะว่าห้อง Public Support เนี่ยเอาจริงๆมาถามได้นะ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะตอบไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยก็เป็นลูกค้าของคนที่แบบว่าซื้อแบบพวกอนิเมะ Last Stand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีเยอะอยู่แล้ว ผมก็เลยสร้างห้อง Nexus ไก่ตันน่ะโพสต์ถามขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมจะได้เข้าเห็นแล้วก็เข้าถึงกันด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปนะคุณผู้ชมครับ ถ้าใครมาเปิด 2 จอหรือว่าเปิดหลายจอไม่เป็นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ ก็รอคลิปวิดีโอหน้าได้เลยนะครับ แต่ว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยเปิดกันเป็นนะฮะ แต่ว่าถ้าใครเปิดไม่เป็นจริงๆเนี่ยรอคลิปผมได้นะครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบสอนเปิด 2 จอเท่าไหร่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน่าปวดหัวมากเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะพยายามอธิบายยังไงดีให้แบบลูกค้าเข้าใจนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรอก็คือรอได้นะครับผม แต่ว่าถ้าใครที่แบบเปิดเป็นนะฮะก็ อยากให้ย้ำนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะไปโคลนจออื่นเนี่ยคุณผู้ชมครับเราต้องโคลนจอแรกให้เรียบร้อยแล้วก็รันสคริปต์ให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับจะได้เปิดหลายจอได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนเนี่ยไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะปิดคลิปกันนั่นเองนะครับก็มีหลายคนเลยนะครับที่เรียกว่ามารีวิวของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตามทำใจบอกให้ด้วยนะครับเบอร์จัดๆหรือว่าจะแบบซีนอนไก่ตันหรือว่าโน้ตบุ๊กกลางๆผมเนี่ยยังฟาร์มลื่นเลยนะครับหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคลิป showcase ให้เราดูด้วยนะเนี่ยอันนี้เขาก็ไก่ทำกู V3 ให้จริงเวอร์จัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาก็รีวิวกันเนี่ยเห็นปะเขาก็ทำกันนั่นเองนะครับก็อันนี้ก่อนที่จะมีเผ่า V4 นะครับอันนี้ก็ทำได้แค่เผ่า V3 ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะเพิ่มเผ่า V4 มานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือเปิดได้หลายจอด้วยนะครับแบบนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมถ้ารันปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จอดำแล้วก็เริ่มฟาร์มให้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะก็ดูคุณลูกค้ารีวิวได้เลยนะว่ามันดีจริงๆนะครับอันนี้ผมแบบคือถ้ามันแย่ตรงไหนเนี่ยผมก็ยินดีให้แบบ ให้ feedback ออกมานะ ก็คือแบบบอกมาได้ว่าอันไหนไม่ดี ผมก็จะเอาข้อเสียนั้นไปแก้ไขนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมอันนี้พูดจริงนะเว้ยคือห้องนี้ผมไม่ได้บังคับให้แบบพิมพ์10 sub 10ตลอดนะครับแบบอวยตลอดมันไม่ใช่นะครับ ก็คืออยากแบบอยากรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าแบบลูกค้าคิดเห็นยังไง แล้วผมก็จะเอาไปแก้นั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชม เอาจริง ๆ แล้วก็มีแบบว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาก็ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยนะก็คือแบบเข้าไปดูได้เห็นปะ คนเวียดนามเขาก็มาใช้นะ ต้องบอกไปเลยเนี่ยเขาก็ฟาร์มให้ดูเห็นไหมครับ เอสแม่เป็นไง นะครับ4 นาทีก็คือเพื่อ300นะก็ประมาณนั้นเลยนะสำหรับการทำไก่ตันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็คือทำอะไรให้ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามีบั๊กตรงไหนก็เดี๋ยวรีบแก้ไขให้นะครับ แต่เราทำมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วย ผมมั่นใจว่าเราของเราฟาร์มดูแน่นอน เพราะว่าเราก็มีdouble quest มีอะไรแบบทำครบหมดเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ